สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวก็หลุดไปนะคะ ทุกคนไม่มาจริงๆด้วยนะคะ ไม่มาจริงๆด้วยเนาะโหโหดลาก โหดโหดโหดร้ายทารุณกับเรามากเลยนะคะ ก็สองก็ถือว่ามาน้อยนะคะ มาน้อยก็เผื่อฟุกนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ อันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวสูตรวัดใจนะคะ ลองเอาไปเทียบดูเผื่อตัวเจอตัวที่ตรงใจตัวที่ชอบนะคะ มีตัวที่ชอบตัวที่ชนนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ทุกคนอาจจะมาเต็มๆนะคะ เผื่อฟุกนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าหลุดเยอะหลุดบ่อยนะคะ หลุดเยอะหลุดบ่อยเลยนะคะ เพราะว่า โอ้หวยก็ได้ หวยก็จะมันออกอีหยังเนาะค่ะ มันก็เลยหลุดค่ะทุกคน มันก็เลยหลุดนะคะ ผลหวยออกนะคะ เก้าเจ็ดศูนย์ คือบนนะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ไม่มีซากตัวเลยนะคะ มีแค่ตัวประกบนะคะ มีแค่ตัวประกบมันประกบกันเอาเองนะคะ มันประกบกันเอาเองเนาะ เออ นี่ค่ะ มันประกบกันเอาเองเลยนะคะ ไม่มีเลขต่ำมาเลยนะคะ ไม่มีเลขต่ำมาเลยทุกคน เลขต่ำไม่มาเลยนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีสูตรงบน้อยให้ด้วยนะคะ สูตรงบน้อยก็วัดดวงวัดใจกันไปงวดก่อนนี้ก็ไม่มานะคะ งวดก่อนนี้ไม่มาเลยค่ะ โอ้เสียดายนะคะหวยสวยมากเลยนะคะ ทุกคนงวดก่อนนี้ถือว่าหวยสวยมากเลยเนาะไม่เข้านะคะงวดเว้นงวดอ้าวก็ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเนาะถ้าชอบก็ค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเลยนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะถ้าเจอตัวที่โดนใจตัวที่ชอบนะคะ ก็จัดไปค่ะ จัดไปสวยๆงามๆเลยนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะ เอาตอนเย็นก็เจอกันในชุดสรุปนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงให้นะคะทยอยลงให้ใครเลิกงานแล้วก็แวะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ แนวทางเนาะ อู้แอดเพราะว่าแอดรีบลงให้เลยนะคะ ตอนกลางคืนทุกคนก็จะได้ว่างดูนะคะ เลิกงานแล้วก็ว่างดูกันนะคะ เพราะว่า ชุดสรุปนะคะ มันก็จะหลายสูตรหน่อยนะคะ สูตรไหนก็เดี๋ยวเอาไปรวมไว้ในนั้นละค่ะ แต่ว่าสูตรเม็ดเดียวนี่เผื่อฟุกนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเผื่อฟุกนะคะเราก็สู้กันต่อไปเนาะ อ่ามาดูกันนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสูตรงบน้อยนะคะงบน้อยของเรานี่สูตรเผื่อฟุกเลยนะคะวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะให้ไปที่หกค่ะทุกคนหกแปดหกศูนย์นะคะหกนะคะ สองคู่นะคะให้ไปที่หกแปดหกศูนย์ หกแปดศูนย์นะคะหกแปดศูนย์เก้านะคะถือว่าเลขสวยนะคะทุกคนเลขสวยมากเลยนะคะนี่เม็ดเดียวสี่ตัวมันจะมาอยู่โอ้เลขขึ้นสูงนะคะ เอาเลขขึ้นสูงเลยเฮ้ยบ่แม่นอันบ่ไม่ใช่ไอ้เจ็ดแปดเก้าเราจะกลับมาเดินอีกบ่เดือนกุมภานะคะเพราะว่ามันเป็นมันเปลี่ยนเดือนใหม่นะคะเดือนกุมภาสงสัยจะได้กลับมาใช้เจ็ดแปดเก้าหรือเปล่านะคะทุกคน เอาเดือนกุมภานี่ไหลเปลี่ยนแน่เลยนะคะ นี่มันเริ่มได้ได้ค่ะนี่นี่เดือนกุมภานี่เอารอดูนะคะถ้าถ้านี้มันมาเจ็ดแปดเก้าอีกเดือนกุมภาเลขไหลจะเปลี่ยนนะคะไหลเดือนกุมภาก็เปลี่ยนเนาะ ว่ากันไปนะคะตามสูตรตามแนวทางทุกคนนี่นะคะ เอาผิดอัน หกนะคะมันให้ไปที่หกนะคะงวดนี้ให้ไปที่หก หกแปด หกศูนย์นะคะหกแปดศูนย์นะคะแล้วก็หก แปดศูนย์เก้านะคะหกแปดศูนย์เก้าทุนโอ้ถือว่าเลขมาสูง เลขมาสูงอยู่เด้หรือมันจะลงต่ำวะคะ ตัวไหนนะคะเพราะว่าอันนี้เรา โอ้ยนัดชี้ชะตาเด้ทุกคนนัดชี้ชะตานะคะเพราะว่า เราจะเอาไปไอ้นี่นะคะ เราจะเอาไปหวยไทยกันนะคะตัวเด่นค่ะทุกคนหาหวยนี่แหละ ไม่เลิกว่าใดก็มาโซกันอยู่นี่แล้วค่ะทุกคน ใจมันรักนะคะใจมันรักนะคะเลิกไม่ได้ก็มาโซกันค่ะทุกวี่ทุกวันนะคะ ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะพวกแอดนี่ <laughs> หาแต่หวยนะคะหาแต่หวยหาแต่แนวทางเนาะทุกคนเนาะ อ่ามาดูกันนะคะเจาะจากยี่สิบห้าคู่นะคะยี่สิบห้าคู่ก็วันนี้ก็หลุดไปนะคะไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะคะเอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูนะคะทุกคน แอดกับเมื่อยน้ำหวยค่ะ พรุ่งนี้แหละค่ะเราจะรวยนะรอดูมันจะไปได้ไหมนะคะ หวยเนาะ สวยทุกตัวนะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งค่ะ หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งโอ้หกเก้าก็สวยดิ เอาหกหนึ่งนี่ดังหวยไทยมาออกหวยลาวเลยนะคะถ้าดังหวยไทยเนาะโอ้ยหกกับเก้าปัญหาโลกแตกได้ทุกคน หกกับเก้าอย่าลืมนะคะปัญหาโลกแตกเนาะ เอามีเจ็ดมาแล้วนะคะมีเจ็ดมาแล้วดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะให้เลือกเด่นนะคะโมเมนเจ็ดจะมาอีกบ่ ไม่ใช่เจ็ดจะมาอีกบทเต็มๆนะคะ หกแปดหกเก้านี่ก็สวยนะคะทุกคน อ้าวแคปค่ะหกนะคะหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะสูตรวัดดวงวัดใจกันไปนะคะมันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเพราะว่าเป็นตัวเดียวทุกคนขนาดตัวเด่นสองตัวสามตัวสี่ตัวนะคะยังหลุดนะคะทุกคนนับภาษาอะไรนะคะกับเม็ดเดียวนะคะสูตรนี้เป็นสูตรวัดดวงสูตรเผื่อฟุกเลยนะคะ ชอบก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยผ่านแค่นั้นเองนะคะทุกคน หกค่ะโอ้ยแต่หกหกเก้านี่ก็สวยด้วยแต่แอดชอบเออหก หกหกสองสี่เก้าสองสี่นะคะไอ้เลขทูบอะค่ะ แอดแอดก็ยังชอบตัวนั้นอยู่นะคะ หวยหรือสองมันจะมางวดนี้วะค่ะ สูตรสูตรไอ้ที่ให้สองมันจะตามตูดไหมเนาะเนาะเอาหกค่ะงวดนี้ให้ไปที่หกเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมาไหมนะคะไม่มาวันจันทร์เราก็สู้ต่อนะคะ หวยหกหกนี่ไม่ออกหลายงวดเลยได้หกนี่เนาะ เป็นตะคือบ่เนาะบาดหวยข่อย บ่แม่นสิศูนย์อีกวะค่ะ มาได้ทุกตัวละค่ะทุกคนมาได้ทุกตัวนะคะศูนย์ถึงเก้าศูนย์ มาได้ทุกตัวเลขสิบตัวนะคะทุกคน เอาลองดูค่ะเผื่อชนเผื่อตรงใจใครนะคะงวดนี้แอดได้หกค่ะหก หกค่ะ ไก่โบโน่ข่อยสิตะคือโบโน่หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งค่ะ โอ้ยเหล็กงามอยู่นะ ขอให้มาค่ะขอแค่มีหกมาติดมาจบแล้วนะคะ หกติดมานี่จบแล้วนะคะมันมีหกมาบ้างไหมเนี่ยโอ้ยหวยก็ได้เนาะ โอ้มันก็ไม่ออกหลายงวดสามงวดแล้วนะคะไม่มีหกเลยนะคะทุกคนโอ้ยหกไม่ค่อยมานะคะทุกคนหกก็ไม่ค่อยมานะคะ หวยหกก็ไม่ค่อยมาปานไหนด้วยจ้ะ โอ้ มันสลับกันมานะคะเอาลองดูค่ะทุกคน นี่นะคะอันนี้งบน้อยนะคะงบน้อยเผื่อใครงบน้อยแต่มันก็ไม่ค่อยเข้านะคะทุกคนก็พยายามหาสูตรแล้วนะคะเปลี่ยนบ่อยก็ไม่ได้นะคะพอเวลาเราเปลี่ยนแล้วสูตรมันจะเดินนะคะนี่เข้าบ้างหลุดบ้างตามสถิติเลยนะคะก็มีสถิติให้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ